โดยประสบการณ์ก็อาจจะขลุกขลักบ้าง แต่สักพักก็ปรับกระบวนกันได้ เป้าหมายเดียวกัน หัวดำย่องก่อน หัวดอนย่องตามหลังหมายความว่าคนหัวดำคนหนุ่มหรือคนผมดำจะต้องเดินนำหน้า คนผมขาว คนที่มีประสบการณ์ เดินตามหลังอย่าห่างนัก ได้ช่วยกันเมื่อเจอประสบการณ์ ผีมาคนรุ่นเก่าจะปราบเป็น คนรุ่นใหม่ ไม่มีอาวุธพอ สังขารจะเป็นอุปสรรคลูก เพราะฉะนั้นเราจะไปมากเรื่องก็ต้องดูว่ากำลังวังชาเรามีแค่ไหน เรามีค่าเสื่อมในชีวิตทุกวันนะ ทางสุขภาพนะลูกนะ มันต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงเพื่อจะได้เห็นมีส่วนร่วมเท่าที่ทำได้ ช่องทางที่มีใน111หลายคนก็ไม่ได้กลับมานะครับ แล้วก็เลือกตามที่เขาชอบ ผมคิดว่าส่วนบุคคลสู้สถาบันไม่ได้ ตัวบุคคลก็แยกย้ายได้นะครับ แต่ว่าพรรคการเมืองซึ่งนโยบายเป็นหลัก จะเป็นตัวสำคัญกว่านะครับ คนพวกผมก็หลายคนก็อาจจะเหนื่อยอ่อนไปนะครับ แล้วก็กำลังวังชานั่นแล้วหรือหาที่พึ่งใหม่ หรือพรรคอื่นให้ความสำคัญเขามากกว่าเขาไปก็เยอะนะลูกโทษนะครับ เป็นเรื่องปกติ พรรคอื่นเห็นไหมล่ะ ไม่ใช่มีแต่พรรคเรานะ พรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้เนี่ยนับคนออกอย่างเดียวนะ ขนาดคนเข้าปิดตาคือมองไม่เห็นเลย โทษนะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ดีใจกับเรื่องพวกนั้น เราอยากให้ทุกสถาบันดำรงอยู่ได้เป็นที่พึ่งของชาวบ้านตามสูตรที่เรามี ตามวิธีแก้ที่เรามี ชาวบ้านก็เลือกนะ เลือกเราไปไม่ได้ผล เขาก็มีสิทธิ์เลือกคนนี้กลับ เพราะฉะนั้นการหมุนเวียนเปลี่ยนบุคลากร คนใหม่ก็จะเข้ามาเยอะ รุ่นผมก็ต้องหายไปแล้วนะ อีกไม่กี่ปีแล้วนะครับ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ไม่แน่ เห็นไหมครับ เพราะว่าเราไม่ทันแล้วนะ เทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงของโลก ใครจะคิดว่าโควิดมา จนเราผัวเมียติดต่อกันไม่ได้ สงกรานต์จัดไม่ได้ ตรุษจีนจัดไม่ได้ รอมฎอนจัดไม่ได้ อีสเตอร์จัดไม่ได้ เคยมีไหม ที่ภรรยาป่วยสามีก็ป่วยแล้วไปเยี่ยมกันไม่ได้ ตายแล้วก็ไม่มีโอกาสไปเผาเคยมีไหมครับ นี่คือความทุกข์ที่สุดที่ต้องได้รับการเยียวยา ฟื้นฟู สภาพจิตคนแย่หมด ลูกรายได้ไม่มี ลดลงไปเรื่อย รายจ่ายเยอะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นต้นทุนของแพงขึ้น รายได้ไม่มี รายจ่ายเพิ่ม นะครับ ปัญหาสังคมเต็มไปหมด ลูก แล้วก็เนี่ยคือแล้วเงินที่เหลืออยู่ก็ราคาตกลงอีก น้อยแล้วนะลูก นอนในบ้านเฉยๆในเงินหายไป 70% นะเพราะของแพงนี่ เงิน100 บาทเก่าก็เหลือได้แค่60นี่สิ่งเหล่านี้เป็นความจริงของสังคมเรา โดยประสบการณ์ก็อาจจะขลุกขลักบ้าง แต่สักพักก็ปรับกระบวนกันได้เป้าหมายเดียวกันเป้าหมายสูงสุดคือประโยชน์สุขของชาวบ้านแต่ลูกนะก็เหมือนกับประชาธิปัตย์กับพลังธรรมก็สู้กันเห็นไหมท้ายที่สุดก็บางทีมาจัดตั้งรัฐบาลกันนะเคยมีมาแล้วประสบการณ์ลูกไม่ต้องห่วงความจริงในสังคมเนี่ยแรกๆก็เด็กๆโอ้คะแนนอาจจะ ไม่เข้าใจกันบ้างเพราะมุ่งชัยชนะมากจนลืมความจริงผมเองผมก็เชื่อมประสานทุกรุ่นนะครับผมในชีวิตจะบางคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เพราะคนรุ่นผมก็จะเอาประสบการณ์เป็นปุ๋ย รดน้ำต้นไม้ใหม่รดต้นไม้ใหม่ให้กำลังใจเขาเพราะผมได้รับการรดมาจากคนรุ่นเก่าจากระพีพรพี่สุวัฒน์วริลกไขแสงสุขใสทองใบทองเปา พี่มารุตบุญนาคคนเหล่านี้เกื้อกูลต่อคนหนุ่มแบบผมสมัยก่อนติดคุกติดตารางเขาก็มาช่วย เป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นความอบอุ่น ที่ให้เราไปเผชิญกับปัญหาได้อย่างไม่หวั่นเกรง เห็นไหมครับวันนี้เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้คนรุ่นใหม่พระพิมลธรรมยังสอนผม ตอนผมออกมาจากคุกและบวชก็ไปกราบท่าน ท่านพูดภาษาอีสานภาษาอีสานบอกว่าหัวดำย่องก่อน หัวดอนย่องตามหลังหมายความว่าคนหัวดำคนหนุ่มหรือคนผมดำจะต้องเดินนำหน้า คนผมขาว คนที่มีประสบการณ์ เดินตามหลังอย่าห่างนัก ได้ช่วยกันเมื่อเจอประสบการณ์ ผีมาคนรุ่นเก่าจะปราบเป็น คนรุ่นใหม่ ไม่มีอาวุธพอ บางพรรคการเมือง เขาเหมือนกับกลุ่มพลังกดดันทางการเมือง แต่ความเป็นพรรคการเมืองเนี่ย จะปลูกพืชเชิงเดี่ยวไม่ได้ เหมือนไร่นาสวนผสม ต้องมีทุกชนิดอยู่ในสวนเดียวกัน นะครับไม่ใช่ต้นยางด่วนล้วน ว่ายางล้วนเนี่ยก็ปรากฏว่าราคายางตกก็เจ๊งกันไปหมด ของพรรคการเมืองที่สมบูรณ์ก็ต้องมีคนทุกกลุ่มความต้องการทุกความต้องการของคนไทย มาปนอยู่ แล้วดูว่าลำดับก่อนหลัง ที่จะทำได้แค่ไหน เรามีอำนาจจริงแค่ไหน อย่าคิดเกินจริง เราบางทีหุ้นลมนะ อย่าคิดว่าเป็นหุ้นหลัก หลัง 14 ตุลานักศึกษาได้บทเรียนมาแล้ว ว่าชัยชนะนั้น อยู่ในมือเราน้อยมาก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันปลิวง่าย ถ้าเราหลงประเด็นนะ หลงประเด็นก็แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรครับทุกอย่างต้องเรียนรู้ และความจริงจะสอนเรา ความจริงจะสอนเรา วันเพื่อไทยเราก็ผ่านประสบการณ์หลายด้านเข้าใจคนรุ่นใหม่ นายกทักษิณเป็นคนชอบคนรุ่นใหม่ที่ ตั้งแต่ผมมาเป็นเลขาท่านตอนปี37เนี่ยที่ปรึกษาท่านเอาคนหนุ่มอย่างดร.สมคิดมาเป็นที่ปรึกษา รัฐมนตรีต่างประเทศเอาคนอย่างผมมาและให้โอกาสคนรุ่นใหม่ ท่านถือว่าคนรุ่นใหม่จะมี แนวคิด จินตนาการไปข้างหน้า คนรุ่นเก่าเราก็จะผูกพันกับข้างหลังมากแต่บางคนเก่าแล้วก็ยังก้าวหน้านะ อย่างผมนี่ก็ยังทันสมัยนะ ผมยังตามข่าวสารอาทีตาม สื่อต่างประเทศหมดตามเทคโนโลยี โลกไม่ได้เป็นอายุอย่างเดียวแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะติดยึดอยู่กับสังขาร สังขารจะเป็นอุปสรรคลูก เพราะฉะนั้นเราจะไปมากเรื่องก็ต้องดูว่ากำลังวังชาเรามีแค่ไหนเรามีค่าเสื่อมในชีวิตทุกวันนะ ทางสุขภาพนะลูกนะมันต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงเพื่อจะได้เห็นมีส่วนร่วมเท่าที่ทำได้ช่องทางที่มี แต่จะโม้แบบเดิมสังขารไม่ให้หรอกคิดได้แต่ทำยาก